ไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ ช่วงนี้อากาศดีๆ ล่องเรือกันหน่อยดีไหมคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ พาคุณผู้ชมค่ะ ไปล่องเรือชมวิถีชีวิตชุมชนริมคลองฝั่งธนบุรี ไปดูกันนะคะว่าความสุขจะมากมายขนาดไหนค่ะ
คลองฝั่งธนบุรี เส้นทางสายน้ำแห่งประวัติศาสตร์กว่า สามร้อย ปี ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหัวใจของกรุงธนบุรี วันนี้ยังคงรักษาเสน่ห์ความเรียบง่าย และวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้อย่างงดงาม รอให้ทุกคนมาสัมผัส ความสุขทันทีที่เที่ยวไทยด้วยกัน ลัดเลาะไปตามคุ้งน้ำ คุณจะได้เห็นบ้านไม้โบราณ มรดกทางวัฒนธรรมที่หาชมได้ยาก วัดวาอารามเก่าแก่ และชีวิตผู้คนที่ผูกพันกับสายน้ำมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายจนเกิดวลีที่ว่า สายคลองเชื่อมเหมือนดั่งพี่น้องกัน ที่นี่เต็มไปด้วยเสน่ห์แบบไทยแท้ ทั้งงานคราฟต์จากชุมชน อาหารอร่อยระดับตำนาน และเรื่องราวของผู้คนที่อบอุ่น คือซอฟต์พาวเวอร์ที่แตะต้องได้จริง
วิถีชีวิตริมคลองนะคะที่ใช้บรรยากาศซึมซับประสบการณ์ในการเดินทางท่องเที่ยวอย่าง Slow Travel เนี่ยก็จะทำให้เราได้รู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขจากการเดินทางท่องเที่ยวนะคะแล้วไปผ่อนคลายกับบรรยากาศริมน้ำเย็นๆนะคะดูวิถีชีวิตดูตลาดชุมชนริมน้ำนะคะไปดูชุมชนบ้านบุนะคะที่ยังเหลืออยู่ในช่างฝีมือของการทำงานฝีมือตั้งแต่รัตนโกสินทร์นะคะหรือจะไปท่องเที่ยววัดนะคะตลอดริมทางก็การเดินทางท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคลองบางหลวงนะคะบ้านศิลปินนะคะก็สามารถไปสัมผัสบรรยากาศตรงนั้นได้นะคะคลองบางกอกน้อยคลองบางกอกใหญ่ลัดเลาะริมคลองค่ะก็จะได้สัมผัสเสน่ห์วิถีชีวิตริมน้ำในฝั่งธนได้ค่ะความสุขทันทีที่เที่ยวไทยเนี่ยสามารถทำให้ความรักของคนในครอบครัวกระชับมากขึ้นนะคะพลังงาน energy ในการทำงานของเราก็จะกลับมานะคะมีความคิดสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มไหนเป็นเจนไหนนะคะการเดินทางร่วมกันเราสามารถไปพบความสุขที่รอเราอยู่ตรงหน้าได้นะคะชุมชนมีความเข้มแข็งทุกคนมีรอยยิ้มทุกคนก็จะมีความสุขนะคะกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
เส้นทางท่องเที่ยวฝั่งธนบุรีคือการเปิดประตูย้อนเวลาไปหาความสงบที่ยังคงหายใจอยู่ในทุกชุมชน ล่องเรือหนึ่งวันก็เพียงพอให้คุณได้พบกับความสุขง่ายๆ ที่อยู่ไม่ไกลจากใจกลางกรุงเทพ